สวัสดีครับผมพี่เสือคอวัวชนนับวันนี้ผมเอาประวัติการชนเบบยอๆของวัวคู่20 กิโลมาฝากนับคู่นี้วันเซ็นสัญญาเซ็นกันแค่6 กิโลนับวันนี้เข้ามาว่าเพิ่มเป็น20 กิโลแล้วนับห้ามพลาดเด็ดขาดใครเข้ากลุ่มเล่นวัวนับเปิดซอดไอไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้มีผากวัววู้ให้ฟังฟรีนับมีข้อมูลให้ทุกคู่ทุกสนามไม่ต้องปลำไม่ต้องห้าเราห้ามามีที่นี่ที่เดียวแน่นอนนับใครเข้ากลุ่มฟรีนับท่านกดไปที่หน้าช่อง TikTok คอวัวชนหรือว่า SID ไลน์ที่ท่านเล่นอยู่ในคลิปได้เลยครับผมเดี๋ยวไปฟังประวัติการชนเบบโยโย่ของทางซ่องตัวครับผมตัวที่ท่านเล่นอยู่ที่หน้าจอขวามือนี้นะตัวนี้ชื่อว่าดุกด้างพลายพยัคฆ์ตัวนี้ตัวดีตัวเหนียวชนมาแล้ว2-3 หนนะเคยชนะลูกกองแกงที่นาบิลล่าล่าสุดก็ชนะที่นาบิลล่านะตัวนี้ชนประเภทเรื่อยๆมาเรียงๆนะเลี้ยวมัดกวัดโทประเภทคลาสสิกฝีมือนะถ่ายๆมานักๆเหนียวนึบนะผมนะตัวนี้มวนโทลุบโทฝีมือมีประโยชน์มีน้ำใจครบเครื่องเลยครับผมฝากประชาสัมพันธ์นะใครเข้ากลุ่มเล่นวัวนะเปิดซ้อนไอไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้ในกลุ่มมีผากวัวอู้ไอฝั่งฟรีนับในกลุ่มรับคนจำนวนจำกัดนับใครมาก่อนมีสิทธิ์เข้าก่อนเข้ากลุ่มฟรีนับถ้ากลุ่มเต็มแล้วไม่สามารถเข้าได้แล้วอย่าชาเก็บเลยถือว่าผมออกมาประชาสัมพันธ์แล้วนับมีที่นี่ที่เดียวใครเข้ากลุ่มฟรีนับฐาน SID ไลน์ที่ท่านเล่นอยู่ในคลิปหรือว่ากดไปที่หน้าช่อง TikTok คอวัวชนได้เลยครับผมเราไปกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะผมนะตัวที่ท่านเล่นอยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนี้นะตัวนี้ชื่อว่าโนซุปเปอร์ไซย่าหรือว่าเบจิต้านะตัวนี้ว่ากันว่าเป็นน้องของก็อดซิลล่าตัวนี้ชนะนครตรังหนึ่งหนนะชนประเภทเรื่อยๆไปหน้ามาลั่งมีไปลั่งยาวๆมั่งนะผมนะชนละเอียดข้าวเป็นออกเป็นผ่าวัวผ่าตัวดีผ่าวัวสุ่งๆยืนระยะดีนะมีลูกนักลูกยัดเยียดดีเลี้ยวท่อแข็งแรงนะท่อนักกับผมรอจุ่มแล้วร้อยเด็ดขาดใครข้าวกลุ่มเล่นวัวนะเปิดซ่อนไอไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้มีผักวัวอู้ให้ฟังฟรีนะมีที่นี่ที่เดียวแน่นอนนะใครเข้ากลุ่มฟรีนะฐาน ID ไลน์ที่ท่านเล่นอยู่ในคลิปหรือว่ากดไปที่หน้าช่อง TikTok คอวัวชนได้เลยครับผม